สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 22 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ความละเอียดความรอบคอบนะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะหกดาบหกดาบราชินีดาบนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะนะกับคนรักกับครอบครัวนะคะ กับคนที่รู้ใจนะคะนะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงยกย้ายที่อยู่นะคะ ยกย้ายที่อาศัยนะคะสำหรับใครที่ กำลังคิดอยากยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ แต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนะเขาเรียกว่าสิ่งที่ดีนะคะจะเข้ามานะคะหกดาบกาลเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ หกเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะนะจิตใจดีงามนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินกับบุตรหลานบริวารนะคะ กับคนที่เรารักกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะการเงินในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หรือตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะต้อง ไปหยิบยืมเงินจากคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะบางคนก็อาจจะจากคุณภรรยาหรือว่าจากคุณสามีนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดนะคะ บางคนเขาเรียกว่าสติปัญญานะคะ ความละเอียดนะคะในช่วงนี้นะคะนะ sixth sense ลางสังหรณ์นะคะ แม่นยำนะคะ อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปสวดมนต์ อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปขอพรนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ใครบางคนนะคะกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้กับตัวเองอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะเขาเรียกว่ากาลเวลานะคะ จะพัฒนาให้เรามีความรู้มีความ สติปัญญานะคะ ความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะมองโดยรวมและดีนะคะ เพียงแต่การเงินอาจจะ รายจ่ายเยอะหรือว่าความรับผิดชอบมากเข้าซ้ายจ่ายขวาได้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผื่นคันนะคะหรือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะรวมทั้งผิวหนังนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังให้ความช่วยเหลือกันหรือเรียกว่าประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอมาจากแดนไกลนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะเสี่ยงเซียมซีนะคะเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข0669นะคะ0669นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะราชินีถ้วยนะคะ นะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ งานทำงานเกี่ยวกับแม่บ้านนะคะก็ได้นะคะหรืออยู่กับบ้านก็ ทำความสะอาดนะคะนะห้องน้ำนะคะห้องครัวนะคะนะเขาเรียกว่าอยู่กับความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะในช่วงนี้นะคะหรือว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่กับในครัวนะคะทำกับข้าวนะคะให้สามีนะคะก็ได้ด้วยนะคะราชินีถ้วยนะคะดูแลสามีนะคะดูแลลูกนะคะเป็นอย่างดีนะคะใครที่มีครอบครัวนะคะ ราชินีเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะหรือใครที่กำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะก็จะ มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้คนวันจันทร์มีเสน่ห์ในคำพูดนะคะนะความสำเร็จก็รออยู่นะคะนะ The Lover นะคะเขาเรียกว่าความสุขนะคะที่จะเข้ามาหาเรานะคะนะอาจจะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะบางคนก็เขาเรียกว่าได้เงินมาก็อาจจะมีงานเลี้ยงนะคะนะเกี่ยวกับการกินการทานนะคะกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะนะ9ถ้วยนะคะกินเยอะทานเยอะอาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ หรือใครบางคนก็เรียกว่า กลับจากงานมาก็แวะตลาดแวะเซเว่นนะคะ นะจะพูดจะคุยนะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่าจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะนะความสุขนะคะได้เงินมาก็ค่อนข้างจะสุขเลยนะคะนะใครที่เขาเรียกว่ารอคอยสิ่งที่เราหวังอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพก็ต้องบอกว่าระวังโรคอ้วนระวังน้ำหนักตัวนะคะพวกแป้งนะคะเบาหวานพวกนี้นะคะน้ำตาลนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่แฮปปี้ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะแต่ต้องระวังนะคะสำหรับใครบางคนอาจจะ คนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของนะคะเรียกว่าคนมีบ้านที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะเข้ามาพัวพันกับเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0069นะคะ0069นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินนะคะในช่วงนี้คนวันอังคารกินเยอะนะคะนะอาหารอย่างเดียว ไม่ได้นะคะต้อง2อย่าง3อย่างขึ้นไปนะคะกินทานอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะใครว่างงานตกงานก็อาจจะมีโอกาสได้งานนะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะ6ดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะนะมีดวงเดินทาง ไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะหรือบางคนนะคะ6ดาบ1ถ้วยจะได้ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะนะกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจนะคะก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าการโยกย้ายที่อยู่นะคะโยกย้ายที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนะทุกอย่างนะคะก็เรียกว่ากาลเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่ดีนะคะในสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามานะคะ The Empress นะคะนะความรักความผูกพันผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะการกินการทานนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้ย The Fool คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะไพ่ขึ้นมามองโดยรวมแล้วไพ่ความสุขนะคะนะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะคะบางคนทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวก็ได้นะคะนะมีโอกาสเดินทางไปกินไปทานอาหารนอกบ้านไปกินอาหารทะเลนะคะกับคนรักนะคะความ ด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ เขาเรียกว่าจะมีบุตรหลานบริวารนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้นะคะโดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะแต่ โชคจากการเสี่ยงดวงมีไหมมีได้นะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข1630นะคะ1630นะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะเจ้าชายดาบนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะนะบางคนเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะหรือบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานเลี้ยงนะคะงานร่วม เขาเรียกว่า เพื่อน เก่านะคะมิตรเก่านะคะนะจากสมัยเรียนนะคะนะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้นัดเจอนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ10 ดาบขอโทษค่ะ10ไม้เท้านะคะนะความรับผิดชอบเยอะมากคนวันพุธในช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าหนักนะคะจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะนะแต่ยังไงก็รอดนะคะยังไงก็ไหวนะคะขอแค่ ต้องเขาเรียกว่าต้องใช้ความเพียรพยายามต้องใช้ความอดทนนะคะนะเจ้าชายดาบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะนะต้องเขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะคะทุกอย่างก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะจะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือนะคะน่าจะทำอะไรลำพังคนเดียวในช่วงนี้นะคะมันอาจจะไม่ราบรื่นนะคะต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะต้องมีบัดดี้นะคะงานบางอย่างเราก็ทำคนเดียวไม่ได้นะคะนะ10ไม้เท้าน่ะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโกดังนะคะนะงานทางด้าน โรงงานใหญ่ๆนะคะพวกนี้นะคะมีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะหรือใครที่ทำงานประเภท โลกออนไลน์นะคะนะโลกโซเชียลนะคะต่างชาติประเภทต่างชาติต่างภาษาพวกนี้นะคะนะยังไงก็ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะการเดินสะดุดหกล้มนะคะฟกช้ำดำเขียวชนโน่นชนนี่ได้ด้วยนะคะการเงินรายจ่ายเยอะความรับผิดชอบมากมายนะคะนะเรียกว่าความรับผิดชอบอยู่ที่เราหมดเลยนะคะ ต้องรัดเข็มขัดนะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ความรักนะคะนะของคนที่มีคู่ครองนะคะใครที่โกรธกันมาก่อนนี้นะคะก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันทั้งโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นได้ เขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0602นะคะ0602นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัส10ไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากหรือว่าเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทโกดังนะคะนะงานโรงงานใหญ่ๆนะคะงานเยอะหรือว่าเรียกว่ามีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ5ดาบนะคะ5ดาบ10ดาบรู้สึกอึดอัดใจนะคะเกี่ยวกับที่สถานที่ทำงานนะคะนะเพื่อน ร่วมงานหรือว่าใครที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะนะในช่วงนี้เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะต้องระวังนะคะอารมณ์ของเรานะคะนะความใจร้อนนะคะความหุนหันพลันแล่นนะคะนะเราอาจจะ ค่อนข้างจะดื้อนะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าดื้อหรือว่าเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะก็ได้ด้วยนะคะ1ถ้วยนะคะนะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะคนวันพฤหัสนะคะนะมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ1ถ้วยโอกาสดีๆนะคะอาจจะต้อง กำลังจะเข้ามานะคะหรือเรียกว่าใครที่ว่างานตกงานมีโอกาสได้งานได้นะคะ The Magician นะคะสติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบคิดมากคิดเยอะนะคะนะเขาเรียกว่า ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมี sixth sense มีลางสังหรณ์นะคะค่อนข้างจะแม่นยำนะคะนะเพื่อนร่วมงาน คิดไม่ดีหรือเอารัดเอาเปรียบเราเราก็จะเอามาคิดมากเราจะ เขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะช่างสังเกตนะคะทำให้เราเครียดอึดอัดใจนะคะบางคนอยากย้ายงานอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานนะคะหรืออยากออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองใครบางคนนะคะกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ได้ด้วยนะคะ Magician นะคะมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากเริ่มงานใหม่อยากบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะมีสติมีปัญญาค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะนะใครที่เป็นประเภท นักวิชาการนักพูดนะคะนัก present นะคะพวกนี้นะคะเขาเรียกว่า พูดได้ดีนะคะแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ นะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มก็อย่างที่บอกนะคะระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะนะถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ขอให้เราเงียบทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาแต่ภาระมันเยอะนะคะความรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการซ่อม อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมได้ด้วยนะคะนะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสีย ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่มีอุปสรรคอยู่นะคะมี5ดาบนะคะอาจจะ เวลาไม่ตรงกันหรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0511นะคะ0511นะคะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ราชินีดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะผู้หญิงที่เก่งนะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงแกร่งนะคะถึกอึดอดทนนะคะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะกับความรับผิดชอบแต่ทุกอย่างก็ไม่เกินความสามารถนะคะนะในช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้เราต้องเขาเรียกว่าต้องรับผิดชอบหรือต้องตัดสินใจนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ นะ8เหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะนะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะขอให้ขยันไปนะคะความเพียรพยายามนะคะความกระตือรือร้นนะคะใครที่ทำงานประเภทโชว์ฝีมือนะคะธุรกิจส่วนตัวพวกนี้นะคะ นะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเราเลือกลูกค้าเชื่อมั่น ในความสามารถนะคะนะลูกค้าพูดปากต่อปากคนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดอะไรนะคะเขาเรียกว่าพูดแบบ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะนะ ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ5เหรียญนะคะได้เงินมาแต่คุณก็ใช้เงินเก่งนะคนวันศุกร์นะคะ นะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเคลียร์หรือบางคนมีโอกาส เสียเงินก้อนนะในช่วงนี้นะคะ5เหรียญนะคะอาจจะเป็นเงินก้อนที่เราต้องใช้จ่ายออกไปนะคะหรือเรียกว่า ภาระหลายๆอย่างเข้ามานะคะแต่ยังไงก็คุณก็รอดนะยังไงก็เรียกว่ามีเงินเข้ามานะคะถึงจะมีเงินจ่ายแต่ก็มีเงินเข้า Temperance นะคะมีดวงเดินทางนะคะชีพจรลงเท้านะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะนะแต่คุณผู้หญิงคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะค่อนข้างจะแข็งไปนะคะนะก็ ลดลงมานะคะนะยังไงก็ยังเป็นความรักที่ต้อง ประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0854นะคะ0854นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ6ไม้เท้าการงานนะคะ นะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะนะใครบางคนกำลังคิดนะคะที่จะทำสิ่งใหม่ๆเขาเรียกว่ากำลังคิดอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังทำได้ไหมทำได้นะคะนะ6ไม้เท้าเขาเรียกว่าชัยชนะนะคะในสิ่งที่เรากำลังคิดอยากจะลงมือนะคะนะสามารถทำได้หรือใครที่ ว่างงานนะคะก็จะได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะนะรวมทั้งใครที่ทำอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสเงินเดือนนะคะอาจจะอัพขึ้นนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะ The Magician นะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะใครบางคนกำลังอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะนะทำได้เลยนะคะนะในช่วงนี้ก็ขอเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะใครค้าขายออนไลน์นะคะนะคุณเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารช่าง present นักพูดนักคุยนะคะนัก วิชาการนะคะก็เรียกว่าดีนะคะ บางคนนะคะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะไม่พอนะคะนะต้องเพิ่มงานเขาเรียกว่าขยับขยายงานทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะได้เลยนะคะ1ไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากนะคะบางคนทำงานทั้ง7วันมีโอกาสเริ่มงานมีโอกาสได้งานนะคะต่อยอดธุรกิจนะคะนะการงานแจมตลาดได้ดีนะคะคนวันเสาร์โอ้โห Devil นะคะ Devil กิเลสนะคะแต่มันเป็นกิเลสที่ดีนะคะนะกิเลสที่อยากจะ ขยับขยายงานกิเลสอยากหาเงินนะคะนะเป็นกิเลสที่ พัฒนานะคะพัฒนาตัวเองนะคะแต่ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะตามผับตามบาร์ได้ด้วยนะคะระวังเกี่ยวข้องกับอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเราเปรียบหรือมาหลอกลวงเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะ Devil นะคะยังไงก็ต้องระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังแต่ยังไงคุณก็ หลอกยากอยู่เหมือนกันนะคะนะ Magician นะคะคุณรู้นะคะเขาเรียกว่าคนมีสมองดีฉลาดสติปัญญาดีนะคะนะแต่ยังไงก็ต้องระวังไว้นะคะ Devil ขึ้นมานะคะประมาทไม่ได้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเราเปรียบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะมาหลอกมาลวงหรือว่ามาหยิบมายืมกันเงินต้องหลีกเลี่ยงหมดเลยนะคะ นะเราเอาเขาเรียกว่ามีโอกาสโดนโกงได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะรวมทั้งมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามานะคะแต่ต้องดูนะคะนะจะเข้ามาทางโลกออนไลน์นะคะอย่างที่บอกนะคะระวังจะ เขาเรียกว่าอาจจะ มาแบบไม่ซื่อสัตย์กับเราหรือมีบางอย่างปกปิดหรือมีเจ้าของแล้วนะคะนะก็ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่ามี เมียอยู่แล้วนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข6114นะคะ6114นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วกับคำทำนายนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ